สวัสดีครับอยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับผม มื้อนี้นะครับผมมาพาอ้ายๆมากินเนื้อย่างครับผมเอ้ารายงานเหลือรายงานตัวนะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เกอร์
มือเบสครับ
นี่
มื้อนี้วันพักผ่อน
เอ้าผู้ใดน่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ต้นครับผม
อาจารย์ต้น
มือ percussion ครับผม
นี่
มาครับมา
เปิดให้เพิ่นนะ เออ แซ่บเสด็จแซ่บเสด็จกันนะ
เตรียมหมอครับยัก
<laughs>
เอาลองมันกันนะแซ่บเสด็จกันนะ
บ่
เอา
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้เนาะ นี่ครับผม มาแซ่บเสด็จนำกันพี่น้องครับอาจารย์ต้นครับใส่เสียข้าวเดี๋ยวว่า
ปิดจุกปิดจุก
ปิดจุก นี่ครับพี่น้องบรรยากาศช่วง บ่ายๆครับพากันหิวข้าวห้องก็ลงรถมาอาบน้ำอาบหยังครับไปหาแนวมากินครับ
มื้อแลงไปงานต่อ
มื้อแลงไปงานต่ออยู่ที่
มขครับ
มข.ขอนแก่น
60 ปี เนี่ยหมอลำมข
เฟสติวัล
ไปรับเชิญ ขึ้นห้างอหย่างแบบ ห้าง
รัตนศิลป์บ่ครับ
ห้างรัตนศิลป์ครับ
เอาไหมช่วยไหมเฮา
ไป
จัดตัวพี่
ลงลงลง
จัดจวด
จ้าครับจวดจ้าบาดบึ้ม
พี่น้องกินอิ่มมาก็ดีใจ
อีกแล้วติ
กินข้าวบ่ได้ก็ว่าอยู่
นี่ครับที่มาของคำว่าแซ่บเสด็จ ของอาจารย์เกิด เอาแซ่บเสด็จให้เพิ่นมึงจักเทื่อแหน่
คำนะครับ
จะขับแนว เอาจวดให้เพิ่นมึงจะไหวน่ะ
อยากจะเดือดครับ
เอา
บ่ต้องเป่า
บ่ต้องเป่า <laughs> แซ่บเสด็จ ได้การไหม สุดเท่านั้นนะ
มา
ทางนี้ก็สิแซ่บเสด็จเรือนครับนี่
คำโตๆครับคำโตๆ
เราเพื่อนแต่เดี๋ยวยังมีเนาะ
นี่
อืม บ่เคยเลยนะครับ
ว่าเสด็จบ่ได้ วัน
ครับ
อุ้ย
มากินข้าวกันครับพี่น้องครับ บ่แม่นข้าวครับเนื้อย่างครับ
มากินข้าวด้วยกันไม่ใช่
กินแล้วบ่าย 2บ่าย 3กินข้าว มันคือเงียบบาดนี้
การกินมันบอกว่าได้
เปิดหม้อขึ้นเงียบกิ๊บเลย
นี่ครับพี่น้อง อือหือ
สุดยอดครับร้านจักร้านไหนครับ
พี่น้องครับ ผมเก็บแต่เก็บพี่ไล่ครับ <laughs> ขอไว้
ร้านนี้แหละครับมันยังขีบไง
ผมมา
บางคนเขาจะมาใส่ได้เลย เขาจะใส่ หมดแล้วมัน
ขีบติดไงครับผม
เอาปิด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 
ความ
ผ่อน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  เป็นไหน
ครับแซ่บเริ่ม
มาแซ่บเสด็จน้ำกันพี่น้องสดน้ำไหมบ้าน่ะ
ดาดปากด้วยครับ
โอ้หอนแล้วปะ
กินมื้อนี้พาน้องไปเล่นวัด
เดี๋ยวจะมา ออกไปเบิ่งน้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วมหนาดม
ไปครับใกล้หอดโดมนะครับ แต่ว่าน้ำลดแล้ว
น้ำที่ฟ้าก็ล้น มาอัปเดตข่าวสารจุดโดมได้แบบจังมือ2
เนี่ย
อาทิตย์
นี่ครับ ทำยังไงพี่น้อง อืม แซ่บไปเลย
<laughs> โอ้ยเป่าแหน่เห็นไหมจะดื่มทุกคำหลาย โอ้ อันนี้ก็เสด็จอยู่
แซ่บแซ่บแซ่บครับพี่น้อง
มาแซ่บๆน้ำกันครับ แล้วเส้นแมว
โอ้ลืม
เออลืมว่ะ เด็กเส้นมาเนี่ย
เส้นเล็กๆ ลูกเขา
โดนๆจังได้เขามากินเถื่อพี่น้องครับ
มื้อแลงไปเยือนที่จานต้น จานต้นว่าสิพาไปหาเด็ก
เด็กเด็กหน่อยนั่นบ่
ซื้อขนมสู่มันกิน
เออเสด็จอีหลี
ช่วงมกอกครับผม
ย่ำมันย่ำสดน้ำแบบบ่เป่านี่ ซ้ำผีเขาสิงมื้อแล้วพี่น้อง
เป็นหยัง
สักตายอยู่นะ
กินข้าวอิ่มๆนอนบัดนี้หมู่ขึ้นรถบ่ตื่น
อืม สุดยอดแล้ว คำโตๆครับ
จัดสบายเลย นี่
นี่กินเส้นมันก็สิสะเดือดของแท้นี่
แม่นบ่
บ่เป่านี่ลองเบิ่ง
เอาลองว่าเบิ่งกันนะ
โอ้ยมันก็เป็นแนวใหม่เจ้าแล้ว สะเดือดสุขำหมดเลย เอาลองเบิ่ง
เอาลองมึง ว่าเบิ่งกันล่ะเป็นจั่งใด
ก็กินร้อนๆเด้มันค่อยแซ่บ
แม่น
อย่าเป่า
ฮ้อนหลายก็บ่ดีไหม
<laughs> อย่าเป่าเด้อ
มันสิเป็นไปแนวอื่นนะ
กินร้อนๆได้หลายคำก็สิแก้วลงปากกินปากเจ้าของได้สุกพอดี
แม่น เป็นไง
หมดแล้วล่ะ
<laughs> โอ้นะ
น้ำตาซึม เสียหิว
เย็นๆครับ เย็นๆ
เรื่องเนียนไหม
แซ่บปะ
จ้ะ
เป็นไงจานแซ่บปะ
สุดยอดครับ
ผม เติมเลย
ลูกอยู่ห้องนี่ครับยังหลายอยู่เด้อพี่น้อง น้ำพักน้ำแรงจากพี่น้องนะครับ คันมีพี่น้องก็บ่มีมื้อนี้
ไปก่อน
รางวัลน้ำใจแล้วเนาะ น้ำพักน้ำแรง
แม่น รางวัลน้ำใจ
น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพ่อแม่ที่ติดตามเงาะน้อยนะครับ
แม่น
อย่าลืมเด้อครับ ช่อง YouTube
เงาะน้อย
ปาเกอร์ Official
อิหยังก่อน
ปาเกอร์ Official
ปาเกอร์
สอบไว้ครับ แต่ว่าบ่ทันได้เปิด
นี่ มื้อนี้มาแซ่บเสด็จคือเอาพี่น้อง
เปิดอยู่ครับ แต่ว่าเว้าบ่เก่ง เดี๋ยวไปซ้อมเอา ต้องมีพ่อบางแค่สองสามมื้อ
โอ้ ลวกลิ้นข่อยเว้ย แซ่บเสด็จอะ เป็นไง
นัวเลิก นัวเลิก
นัวเลิก
ตามนี้ครับพี่น้อง
เอาพี่น้อง คำสั่งลาพี่น้องครับ
ว่ามันสุกไป
อ๋อ
ยอดเลยครับ หอมกันเนาะ
เอา ซดน้ำส่งลาพี่น้องนะ มา เอาก่อนเนาะ ไอ้ต้นเจ้า
เป่ากันครับ เป่ากัน
โอ้ย บ่เป่า
โอ้ บ่เป่าจักสะเดิด
โอ้ ลวกลิ้นครับ ลวกลิ้น
สดแยง กึด นี่ มีแฮงคิง เอา ทางคุณ
บ่เป่าเด้อ
เอา
ดูว่าบ่เป่าครับ <laughs> แต่ขนาดเป่า
เอาพี่น้อง
สุดยอดครับ สุดยอด
ขอบคุณครับผม เอา
นี่ ฟังเสียง
เอา
โอ้ ลักเป่าเลยเราทั้ง
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official ไว้นำกันแล้วกันครับ เอา บ๊ายบายครับ บ๊ายบายพี่น้อง สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
นี่ จวด
จวด จวด